สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องลงไปเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ไปทำบุญใส่บาตร กะอยู่ต่อหน้าเฮือนเฮานี่แหละเนาะ ตอนนี้กะคนเพิ่นกะได้ลงมาหลายแล้วพี่น้อง ยาคูยาซาก็ได้ลงมาแล้วเนาะ เตรียมบาตรเตรียมอีหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว คนเพิ่นก็ได้ทยอยกันลงมากะคือสิอยากเบิดแล้วแหละพี่น้อง บรรยากาศกะครึ้มพี่น้อง ฝนรินเนาะเมื่อคืนนี่ คนกะจนสิบ่ได้ลงมาอันงานบุญนี่แหละ เงียบสงัดเลยเมื่อคืนนี่ อันฝนตกพี่น้อง มันหนาวเนาะ เพิ่นก็คือสิบ่ได้ลง ข้อยก็บ่ได้ลงดอกพี่น้อง เฮือนใกล้ซื่อๆ ก็บ่ได้ลงเนาะ ซึ่งบุญหลักบ้านนี่ก็จะมี เพิ่นเฮ็ดน้ำขี้มีนพี่น้อง น้ำขี้มีน แล้วก็กระทงหน้างัวเนาะ ซึ่งกระทงหน้างัวหากะเอาอันใบกล้วย ก้านกล้วยหั้นแหละพี่น้องมาเฮ็ด อันใส่บาตรแล้วสาวหลงสิพาไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮาได้เอาไปปะอยู่หอหลักบ้านตั้งแต่เช้าๆ พู้นแหละ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นับออก เอาเข้านับออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ถิ่มไปนำกระทงเนาะ เพิ่นก็ได้เอาไปสูตรหั้นแหละ สิให้ยาพ่อสูตรจักหน่อย ก็จักหน่อยก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บาดเพิ่นสูตร คือสิบ่ได้ไปเบิ่งดอกตอนเพิ่นสูตรพี่น้อง ใส่บาตรแล้วพู้นแหละ ก็เว้ากลับไปกลับมาสับสนอยู่เนาะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง คนก็หลายพอสมควรอยู่พี่น้อง เทิงอยู่ในหอแจก ฮะ ลืมว่าเว้าหอแจกเนาะ อยู่ในอันห้องการบ้านหั้นแหละพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วเนาะ ก็ดีเติบยังได้มุงแน่ ส่วนน่าจะเป็นห้องการเก่าเฮาเนาะ เทิงสิเก่าสิใหม่ก็ยังบ่แล้วจักอันดอกพี่น้อง ได้แต่มุง กะมันบ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็ยับขึ้นมาทางอยู่เนาะ รถมาก็พอแฮงอยู่ดอก อันนี้ผู้สาวคุ้มเหนืออันนี้ ไปโมบุญ เพิ่นสิได้ไปโมบุญเนาะพี่น้อง เพิ่นกะสิไปสูตรอันนะสะก่อนพี่น้อง จั่งสิได้มาใส่บาตรเนาะ สูตรกระทงหั้นแหละ
จะมาเปลี่ยนเงินบ่เลยบ่เลย
บรรยากาศครึ้มๆ เย็นพี่น้อง ใกล้สิได้ลงนาแล้วอันนี้ โอ้ย ส่วนยาคูก็กำลังทยอยลงมาพี่น้อง ก็เริ่มสิฮอดพิธีแล้วแหละ นี่ก็สวยเติบแล้วเนาะ ที่มันยังบ่สวยก็คือมันบดซื่อๆ มันครึ้มฝน มันก็เลยเฮ็ดคือยังบ่สวย
เนาะ
สุดท้ายก็ได้มาพามาเบิ่งพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำขี้มิ้นแล้วก็กระทงหน้างัวเฮาเนาะ เพิ่นเฮ็ดนี่ก็เพื่ออันที่ว่าเฮานับออกและนับสิ่งที่บ่ดีออกไปจากร่างกายจากครอบครัวเฮาหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิพากันสูตรอยู่เนาะ ก็ได้ไต้ธูปไต้เทียน ขอเข้ามาดูใกล้ๆ แหน่เด้อ
ขอให้เงินทองล้นเงินคนในโลกพุ้นแหละ
บางเฮือนบางซานเพิ่นก็สิมีขนมข้าวต้มนำเงินเนาะ แล้วก็ใส่ธูปใส่เทียนพี่น้อง สิมีข้าวดำข้าวแดงนำเด้อ บ่มีข้าวดำข้าวแดงก็เอาขนมแทนเนาะ
10,000 กีบเด้อ ยกที่เก้าเท่าที่หัว ให้ได้บุญได้กุศลนำลูกนำหลาน ลูกหลานก็ทาน
ไต้ให้เบิดสุอันเนาะ
เนาะ บ่ได้คิดบ่ได้เลือก ที่เพิ่นเว้าเนี่ย
ส่วนกระทงอยู่เฮือนข่อยบ่จื่อซ้ำจักตัวใด
บ่ให้อึดบ่ให้
คนเบิดบ้านเนาะพี่น้อง มีคู่หลังเฮือนลงมา
นอนหลับก็จะได้เงินพัน เป็นบ่เป็นว่านอนฝันก็จะได้เงินล้าน
ส่วนอันนี้สิเป็นน้ำขี้มิ้นเพิ่นพี่น้อง สูตรแล้วแล้วก็สิเอาเมืออัน
เจ้าตกน้ำอย่าสุไหลตกไฟ
เอาเมือใส่เฮาต่อหั้นแหละพี่น้อง
เด้อ ให้พบพ้อ ให้เจ้าหลงคุ้มเงินคุ้มคำ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนหวังเพิ่นว่า
ส่วนหลวงปู่กับจัวก็ได้ถ่าอยู่เนาะ ถ่าให้เพิ่นไต้ธูปไต้เทียนแล้ว แล้วก็สิได้เข้ามาสูตรพี่น้อง แล้วก็สิเริ่มพิธีเลย ตอนนี้ก็แม่นไต้แล้วแล้วแหละพี่น้อง สิได้ไปถ่าเพิ่นตอนใส่บาตรพู้นแหละเนาะพี่น้อง ปะให้เพิ่นสูตรพิธีก่อน กะคือสิบ่ได้อยู่เบิ่งดอกเนาะ ถ้าใส่บาตรบัดเดียว ตอนนี้เพิ่นก็ได้ทยอยกันเข้าใส่บาตรแล้วพี่น้อง เฮาก็อยู่ไกลบาตรอีหลีเนาะ เฮาก็ได้ คนก็หลายพอสมควรพี่น้อง
บา
ตรนี่ก็จะฮอด 10 กว่าบาตรพู้นแหละ
ดังใจอีหลี เนี่ยนี่แหละ
<laughs> บาตรหลายจนหลงบาตรแล้วอะ แม่นใส่ข้ามบาตรบ่ บุญนี้ที่ได้สร้างขึ้นมาก็เพื่อคล้ายๆสะเดาะเคราะห์หั้นแหละพี่น้อง เฮ็ดให้บ้านเฮาอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเนาะพี่น้อง ทุกๆเดือนหกก็จะมีเนาะ แต่ละปี มีทุกปี ตามคำเพิ่นเว้าก็แบบว่าถ้าบุญนี้แล้วก็ฝนจะลงมาเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้ลงไร่ลงนาเลย บัดนี้เฮาก็สิได้เข้าไปใส่บาตรแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย
ได้หลายแสนเติบ
สิลำบากแหน่น้อยนึง บ่มีตากล้องเนาะ คนก็เริ่มสิหมดแล้วพี่น้อง สาวบ้านห้วยยางมีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้อง
แล้วเจ้ามันติดอยู่ในหู
โอ้ ยายอันนี้ก็ได้ <laughs> บ่แม่นบ่อยากป้อนบ่หั่น ไปจกตมอยู่ไสมา ข้าวติดมือ โอ้ <laughs> ใส่ละกินนำ
มาบ่ายโมง บ่าย 2
บ่ อิ่มบุญละอิ่มท้องบ่
บ่ใส่ก่อน
สาวแพนคนงามพี่น้อง
แม่นความเจ้าป้า มันว่าถูกใจ เงินใส่บาทเบิดแล้ว
ตอนนี้ก็สิได้หยาดน้ำแล้วพี่น้อง
กรวดน้ำ หยาด รับพร ไผเฮ็ดต้นเฮ็ดบุญได้หาไผก็อุทิศหาผู้นั้น คือเห็นผู้ใดฝันเห็นผู้ใดผู้นั้นเขาส่งมารักษา อุทิศหาเขาแล้วจังไปหาญาติพี่น้องทั้งหลาย ตั้งต้นโลดเขาฝันเห็นผู้นี้ผู้นี้ ลุงป้าน้าอาไผก็อย่าผู้ที่อยู่ไกลก็อย่า หมู่พัดพรากจากกันมาฝันเห็นและเฮ็ดบุญ หยาดน้ำหามันจังหาพ่อแม่เอื้อยน้อง สรรพสัตว์ วิธีหยาดน้ำหาผู้ตาย หาเพื่อนหามิตรสหาย
มันก็ยากน้ำหามันก่อน
สรรพสัตว์ สัตว์สิ่งที่เราสารที่เอามากินห้องครองชีพของเฮาหัน
แต่งให้ตัวเอง
ถือไว้ อุทิศให้เขา เจ้ากรรมนายเวรปริวาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวัยตุตินังเปตนัง อุปกัมปติจิตังวยิตังตุมังขิปเมวะสุเมสะโต ยาเพปเรนตุสังกปาจันโทปนะโทยะธามณิโชติระโสญตา วิวันสะปุญญากเมนาอุปัสสยาโกโนตลาอุป อากาศ มามังทุลิโยจันติมาลาจาโกนาวันตานาลาติจาภุมามาลาจาอินทาจาตุโลกปาลาจาเทวตาจโมมิตามานุสาจามาสัตตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีหนตุปุญญาเน จติวิคังเตตุสิปังอปิทโวมาตังอิมินาปุญญากเมนาอิมินาอุทิเสนาจาวิปังยุลาตุเทวาจันโตปตานาเสกนังเทพันตเมอินาธรรมายาวะ เต ตาภาโวภเวภเวอุชุติตังยติปัญญาสันเต
ตอนนี้ก็ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิพากันขึ้นแล้วเนาะผู้
มีเมื่อบ้านเมื่อซองบางคนอาจจะว่า บ่จักเป็นที่เก่าแต่ว่าเวียกงานเนาะรวมกันเนาะ
ข้อยก็สิเมื่อแหละพี่น้อง หิวข้าว
ตรงแป้งตรง
<laughs> ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปแล้วเด
กองบอกกองบุญ เมียมัดแก๊สแกง้เป็นต้นว่าตา
อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
กลับคืนสู่ของเก่าหมดเนาะ ยืมแจกยืมยังก็แล้วแต่อยู่น้ำกันเนาะกับจะตั้งพร้อมด้วย
ฮะ <laughs> สาวหนุ่ม เพิ่นก็สิขึ้นเมือคือกันแล้วพี่น้อง
ชาวหนุ่มกายกันหรือีว่าหัวหน้าครอบครัว
สบายด พากันแตกโคบๆเมื่อแล้วพี่น้อง
ก็ได้บุญและมวยเนาะ คำว่าครอบครัวก็หมายถึงว่าฐานะครัวเรือนนั่นแหละเนาะ
แบกมาเอาบุญนำบ่นี่